เว้ยมันแห้งแบบมันแห้งเลยอ่ะเขาดีไซน์ตรงนี้ดันน้ำกระเด็นออกมา เปิดตามาดูดีกว่าครับคุณลูกค้าครับนี่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช้อปตามปี้วันนี้อยู่กับดิฉันค่ะนิวแน่นอนนะคะว่าหน้าที่หลักของนิวในวันนี้คือการรีวิวป้ายยารีวิวป้ายยา วันนี้ค่ะจะจัดให้สำหรับชุดถังปั่นพร้อมกับไม้ม็อบเดี๋ยวมารีวิวเลยว่าราคา 3 step แบบนี้ฟังก์ชันการใช้งานวัสดุต่างๆเหมือนหรือต่างอย่างไรและคุณสะดวกใช้แบบไหนไปดูกันเลย มาแล้วคุณผู้ชมนี่คือชิ้นแรกของเราในวันนี้บอกเลยว่าเป็นถังปั่นพร้อมกับไม้ม็อบในราคาแพงแพงหลักร้อยเท่านั้นนะจ๊ะ คุณผู้ชมสิ่งนี้เนี่ยคือ magic mop นั่นเองนะคะเวลาที่เราถูบ้านเราจะมานั่งแบบอ๋อเอามาบิดอย่างนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องแล้วคือข้างล่างมันจะมีเป็นถังน้ำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มี อันนี้เสียบแบบนี้เพื่ออะไร ปั่นให้ไม้ม็อบมันแห้งส่วนของไม้นะคะส่วนตรงนี้ค่ะผ้าเขาจะเป็นไมโครไฟเบอร์นะคะเขาจะให้มา2อันด้วยกันใน1กล่องนะจ๊ะแล้วก็ความยาวของไม้ปรับระดับได้นะคะนี่นะคะมันก็จะเตี้ยลงแล้วถ้าคุณอยากจะถูแบบ กระจกแล้วก็พับลงมาอย่างนี้นะคะเขาจะมีข้อต่อตรงนี้ นี่ เป็นไง อ่ะตัวนี้สำหรับราคาประมาณนี้นิวมองว่าคุ้มค่าก็คุ้มราคาอยู่นะหลักร้อยเองแล้วก็ได้ผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่น้ำแล้วเดี๋ยวจะมาลองถูกันจ้าอ่ะตอนนี้ม็อบได้เปียกเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบด้วยการ ปั่นไปที่ฝั่งปั่นแห้ง เว้ยมันแห้งแบบลองยื่นมือลองจับแห้งอ่ะคุณน้ำ CG หรือเปล่าครับมันแห้งเลยอ่ะเว้ยจนเริ่มสงสัยว่าตอนแรกมันอมน้ำไปหรือเปล่าวะอ่ะแล้วก็ถูได้อะไรแบบนี้งอสักเล็กขออนุญาตใช้เท้าเรามีซอกเฮ้ยเขามีซอกอ่ะคุณลูกค้า เวลาที่เราทาแป้งเข้าห้องน้ำนะคะก็ชอบทาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อุ๊ย พื้นเหรอแม่ด่า นี่อ่ะถูไปจ้ะ ทำไม นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเห็นไหมสะอาดแล้ว เลิศนะนี่นะคะก็เอามาซักหลังจากที่เราได้ถูแป้งบนพื้นไปที่เรียบร้อยนะคะความสกปรกได้ลงไปอยู่ในถังเรียบร้อยและเราก็ปั่นให้แห้ง แห้งจ้ะเพราะฉะนั้นดีขนาดนี้ไปจัดเลยจ้ะหลักร้อยเท่านั้นเอง The Magic Mop ค่ะ มารอบนี้มากระถังสีเขียวเสียหัวใจซะเหลือเกินนะคะรุ่นนี้นะคะเป็นไม้ม็อบจากสกอตไบรท์นั่นเองนะคะ อ่ะด้านในของเขานะคะนี่เลยมีในส่วนของถังปั่นแห้ง ถังเปียกสำหรับใส่น้ำใส่น้ำยาใดๆแล้วก็มีเขี้ยวตรงนี้สำหรับ เอาไว้เป็นเดือยในการเสียบอันนี้ลงไปเพื่อปั่นนะคะรุ่นนี้คือ Eco DuaL Wash Spin Mop Bucket with Microfiber Mop นั่นเองขนาดของถังของเขาที่มีขนาดที่ใหญ่ใส่น้ำได้ค่อนข้างเยอะนะคะกระทัดรัดประหยัดพื้นที่ด้วยแล้วก็เขาดีไซน์ตรงนี้ ให้เป็นขอบแบบนี้กันน้ำกระเด็นออกมา
Okay.
ในส่วนของตัวไม้นะคะผ้าของเขาเป็นไมโครไฟเบอร์ค่ะดูตาเปล่าอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับรุ่นเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ว่าทั้ง 3M เนี่ยเขาเคลมมาว่าเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ที่เขามีลักษณะเฉพาะและพิเศษเฉพาะ 3M เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขามันจะมีปุ่มตรงนี้ด้วยนะคะเอาไว้ถอดเก็บก็กดเข้าไปปุ๊บ นี่ไง
Okay.
คิมิโนโตะเลโกเลนตงตาเมนซีละกินปอพอมันมีฝุ่นแป้งที่มันเลอะเทอะเปื้อเปื้อนแบบนี้วิธีการง่ายๆค่ะเพียงแค่คุณปลดล็อกตรงนี้นะคะกดลงมาแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้สามารถจะปั่นได้แล้วนะคะก็เอาไปจุ่มก่อนเลยค่ะ มีน้ำจริงไม่ใช้ CG ไม่เชื่อดูได้ อ่ะเปียกเลยทำทำไมหลังจากเปียกแบบนี้ไปปั่นแห้งกันจ้ะฝั่งถังปั่นแห้งเขาเคลมมาว่าเขาดีไซน์ให้ขอบนี้ช่วยกันน้ำกระเด็นเวลาที่ปั่นแห้งไม่จอจี้อ่ะคุณผู้ชมเขาทำได้จริงๆอ่ะไม่มีน้ำกระเด็นออกมาเลย ว้าบนี่ สะอาดมากพูดจริง เลิศเนาะเพราะฉะนั้นก็ไปตามปักหมุดแล้วก็ไปซื้อได้เลยค่ะให้ตัวแต่แดงกลับมาแล้วนะจ๊ะสำหรับรุ่นที่ 3 นะคะ Pro Clean นั่นเอง ส่วนของถังปั่นค่ะด้านนี้นะคะเขาก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะคะหน้าตาดูดีแบบนี้มีสกุลรุนชาติแบบนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 3,000 ประมาณนี้ซึ่งบางทีถ้าคุณมาเปิดมาช่วงที่มีโปรพอดีอาจจะเป็น900กว่าบาทบอกเลยมีโอกาสนะจ๊ะเพราะว่าใช้โค้ดต่างๆใน Shopee แล้วก็บางทีทางร้านเองก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันอย่างล่าสุดที่เรากำลังถ่ายกันอยู่เหลือ900กว่าบาทด้านข้างค่ะเขามีจุก ปล่อยน้ำแบบนี้ตัวไม้ของเขาค่ะ128 เซนด้ามเดิมก็คือสแตนเลสหมดเลยสำหรับ Pro Clean นะคะเขาให้หัวแบบนี้เนี่ยที่เป็นไมโครไฟเบอร์มาให้ 2 ชิ้นด้วยกันฝั่งที่เป็นถังปั่นแห้งคุณผู้ชมไอ้ก้านแดงมันไม่ได้มีแค่เป็นชุด M Sport เท่านั้นนะคะแต่ว่ามันล็อกปุ๊ถ้าสมมติคุณไม่ล็อกให้แน่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ไหมคะ มันจะมาด้วยกันใส่แบบนี้แล้วล็อกให้แน่นแบบนี้นะคะตัวไม้มันจะมีข้อตรงนี้ไขนิดเดียวคลายล็อก มันก็จะออกมาได้แบบนี้แล้วปั่นเปียกกันก่อน ปึ๊บ แห้งสนิทเลยอะเราบีบดูได้เลยนะคะว่าไม่มีน้ำหยดแล้วนะคะก็คือแห้งเร็วมากเราจะมาทดลองกันนะคะด้วยการทำให้พื้นสกปรกก่อนค่ะ คุณผู้ชมจ๋ามาถูพื้นกันดีกว่านะคะมาดูว่าแป้งที่กองหนาเป็นภูเขาที่นิวได้บีบไว้นั้นถูกี่ทีหมดคุณผู้ชมนับ1 ถึง 5เปิดตามาดูดีกว่าครับคุณลูกค้าครับนี่แป้งหายไปไหนหมดคุณผู้ชมมันดีมากเลยอะไม้เนี้ยมันซับได้ดีดีแต่อย่างหนึ่งที่รู้สึกนะคุณผู้ชมฝั่งถังปั่นแห้งอะ มันปั่นง่ายอะมันเบา และนี่คือการรีวิวถังโปรคลีนตัวสุดท้ายในราคา บางทีก็900บางทีก็ 2,000 ฝาเอาเป็นว่าไปดูเองแล้วกันนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือชุดถังปั่นและไม้ม็อบที่นิวนำมารีวิวในวันนี้รวมไปถึงป้ายยาทุกคนด้วยนิวเชื่อว่าจะต้องมีสักอันหนึ่งที่คุณผู้ชมอยากได้นะคะใครที่ต้องการประหยัดงบแล้วก็ของดีด้วยใช้ได้ด้วยเหมาะสำหรับพื้นที่เล็กเอยคอนโดเอยนี่จ้ะสิ่งนี้ตอบโจทย์แน่นอนแต่ถ้าเป็นบ้านหลังใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ Scotch Brite นะคะบอกเลยว่าคุณภาพคุณภาพแน่นสมชื่อเขาแล้วก็ใช้ได้นานใช้ได้ทนแต่ถ้าต้องการภาพลักษณ์ที่ดูเก๋ไก๋สไลเดอร์ขึ้นมาอีกนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้โปรคลีนนะคะถังเป็นสแตนเลสนะคะวางไว้ที่บ้านก็ดูดีมีสกุลรุนชาติแล้วก็มีความทนทานด้วยนะคะก็เลือกดูแล้วกันว่าคุณชื่นชอบแบบไหนและคุณเหมาะกับอะไรนิวบอกเลยว่าทั้ง3สิ่งนี้ราคาและคุณภาพเรียกว่าสมราคาทุกตัวนะคะแล้ววันนี้ค่ะนิวก็มีของมาแจกเหมือนเดิมนะคะเป็น voucher คำถามก็คือคุณผู้ชมจ๋าถ้าคุณผู้ชมได้ voucher 300 บาทนี้ไปจะไปซื้อชุดถังปั่นและไม้ม็อบชิ้นไหนแล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะจะได้รับรางวัลไปแบบถูกกติกานั่นเองนะจ๊ะส่วนคลิปหน้าเราจะมาป้ายยาอะไรกันอีกต้องรอติดตามกันส่วนวันนี้ <sighs> ต้องไปถูบ้านต่อแล้วค่ะสวัสดีค่ะ 君の虜になมัน